365 วันจากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ 40 วรรค 4 พระผู้ทรงเนรมิตสร้าง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 279 พระคัมภีร์เริ่มต้นอย่างสง่าด้วยถ้อยคำว่า เมื่อแรกเริ่มนั้น พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน บทยืนยันความเชื่อก็นำถ้อยคำเหล่านี้มาประกาศอีกว่า พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงเนรมิตฟ้าดิน ทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้ ดังนั้น เราจึงจะกล่าวถึงพระผู้สร้างก่อน แล้วจึงจะกล่าวถึงสิ่งที่ทรงเนรมิตสร้าง และในที่สุดจะกล่าวถึงการตกในบาป ซึ่งพระเยซูเจ้า พระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาช่วยให้เรารอดพ้น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 280 การเนรมิตสร้างเป็นพื้นฐานของจุดเริ่มประวัติศาสตร์ความรอดพ้น เกี่ยวข้องกับแผนการไถ่กู้สรรพสิ่งของพระเจ้า ซึ่งมีจุดยอดอยู่ที่พระคริสตเจ้า ในอีกด้านหนึ่ง พระธรรมล้ำลึกเรื่องพระคริสตเจ้า ก็เป็นแสงสว่างช่วยให้เราเข้าใจธรรมล้ำลึกเรื่องการเนรมิตสร้างได้อย่างสมบูรณ์ พระธรรมล้ำลึกนี้เปิดเผยให้เรารู้จุดประสงค์ที่เมื่อแรกเริ่มนั้น พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน ตั้งแต่เริ่มแรก พระเจ้าทรงตั้งพระทัยถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของการเนรมิตสร้างใหม่ในพระคริสตเจ้า
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 281 เพราะเหตุนี้ บทอ่านของพิธีตื่นเฝ้าสมโภชปัสกาในคืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองการเนรมิตสร้างใหม่ในพระคริสตเจ้า จึงเริ่มจากการเล่าถึงการเนรมิตสร้าง ในพิธีกรรมจารีตไบซันติน เรื่องการเนรมิตสร้างเป็นบทอ่านบทแรกเสมอในวันเตรียมฉลองใหญ่ๆขององค์พระผู้เป็นเจ้า จากพยานหลักฐานแต่โบราณ การสอนคำสอนเตรียมผู้จะรับศีลล้างบาปก็ดำเนินตามทางเดียวกันนี้
การสอนคำสอนเรื่องการเนรมิตสร้าง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 282 การสอนคำสอนเรื่องการเนรมิตสร้างมีความสำคัญมาก คำสอนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับพื้นฐานของชีวิตมนุษย์และชีวิตคริสตชน เพราะคำตอบของความเชื่อของคริสตชนอธิบายความสงสัยพื้นฐานที่มนุษย์ทุกสมัยมักถามตนเองว่า เรามาจากไหน เรากำลังไปไหน อะไรคือจุดเริ่มต้นของเรา จุดหมายของเราคืออะไร ทุกสิ่งที่มีความเป็นอยู่มาจากไหน และกำลังมุ่งไปไหน คำถามทั้งสองนี้คือจุดเริ่มต้นและจุดหมาย แยกกันไม่ได้ คำถามทั้งสองมีความสำคัญยิ่ง เพื่อจะเข้าใจความหมายและจัดระเบียบชีวิตและการกระทำของเรา
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 283 ปัญหาเรื่องกำเนิดของโลกและมนุษยชาติเป็นสาระของการค้นคว้าหลากหลายทางวิชาการ ซึ่งทำให้เราได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับอายุ ขนาดความยิ่งใหญ่ของเอกภพ วิวัฒนาการของชีวิตในรูปแบบต่างๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรากฏขึ้นมาครั้งแรกของมนุษย์ การค้นพบเหล่านี้เชิญชวนเราให้รู้สึกพิศวงยิ่งขึ้นถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้สร้าง จะได้ขอบพระคุณพระองค์เพราะพระราชกิจผลงานทั้งหมดของพระองค์ และเพราะความเข้าใจและความรู้ที่พระองค์ประทานแก่บรรดาผู้รู้และค้นคว้าหาความรู้เหล่านี้ เขาเหล่านี้กล่าวพร้อมกับกษัตริย์ซาโลมอนได้ว่า พระองค์ประทานความรู้เรื่องต่างๆโดยไม่ผิดหลง ให้ข้าพเจ้ารู้จักโครงสร้างของโลกและพลังของสารต่างๆ เพราะปรีชาญาณผู้จัดสร้างทุกสิ่งได้สอนข้าพเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 284 ความสนใจยิ่งใหญ่จะศึกษาค้นคว้าหาความรู้เรื่องเหล่านี้ ยังได้รับการปลุกเร้าจากปัญหาอีกระดับหนึ่ง ซึ่งอยู่เหนือขอบเขตของวิชาการตามธรรมชาติ ปัญหาไม่จำกัดอยู่เพียงเพื่อจะรู้ว่าเอกภพที่เป็นสสารถือกำเนิดขึ้นเมื่อไรและอย่างไร และมนุษยชาติปรากฏขึ้นเมื่อไร แต่โดยเฉพาะเพื่อจะค้นพบว่าจุดกำเนิดดังกล่าวมีความหมายอย่างไร ถูกควบคุมโดยความบังเอิญ โดยโชคชะตามืดบอด โดยความจำเป็นที่เราไม่อาจรู้ได้ หรือโดยผู้ใดผู้หนึ่งที่เป็นโลกุตตระ ทรงปัญญาและความดี ซึ่งเราเรียกว่าพระเจ้า และถ้าโลกนี้สืบเนื่องมาจากพระปรีชาและความดีของพระเจ้าแล้ว ทำไมจึงมีความชั่วอยู่ด้วย ความชั่วนี้มาจากไหน ใครเป็นผู้รับผิดชอบความชั่วนี้ มีความรอดพ้นจากความชั่วนี้หรือไม่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 285 ตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ความเชื่อของคริสตชนก็พบว่าตนอยู่ต่อหน้าคำตอบที่แตกต่างจากคำตอบของตนต่อคำถามเกี่ยวกับต้นกำเนิดเหล่านี้ ดังนั้นจึงมีตำนานธรรมหลายหลากเกี่ยวกับต้นกำเนิดนี้ ในศาสนาและอารยธรรมโบราณต่างๆ นักปรัชญาบางคนกล่าวว่าทุกสิ่งเป็นพระเจ้า โลกเป็นพระเจ้า วิวัฒนาการของโลกเป็นวิวัฒนาการของพระเจ้า บางคนกล่าวว่าโลกเป็นการหลั่งออกด้วยความจำเป็นมาจากพระเจ้า ออกมาจากบ่อเกิดนี้ และจำเป็นต้องกลับไปยังที่เดิมอีก ยังมีอีกบางคนที่ยืนยันว่ามีปฐมเหตุนิรันดรอยู่สองเหตุ คือ ปฐมเหตุของความดีและของความชั่ว ของแสงสว่างและของความมืด ปฐมเหตุทั้งสองนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกันอยู่ตลอดเวลา ตามความคิดของทฤษฎีเหล่านี้บางทฤษฎี โลกนี้ อย่างน้อยโลกของสสาร เป็นสิ่งไม่ดี เป็นผลจากความตกต่ำบางอย่าง จึงจำเป็นต้องถูกทิ้งไปหรือมองข้ามไป บางคนยอมรับว่าโลกถูกสร้างจากพระเจ้า แต่โดยวิธีเหมือนกับที่นายช่างสร้างนาฬิกาชนิดที่ว่าเมื่อทรงสร้างขึ้นแล้ว พระองค์ก็ทรงทิ้งให้เดินไปด้วยตนเอง ในที่สุดบางคนไม่ยอมรับว่าโลกมีกำเนิดที่เป็นโลกุตตระ แต่เห็นว่าในโลกมีแต่บทบาทของสสาร ซึ่งมีความเป็นอยู่เสมอมา ความพยายามเหล่านี้ทั้งหมดเป็นพยานยืนยันว่า ปัญหาเรื่องต้นกำเนิดนั้นมีอยู่ตลอดมาและเป็นสากล ความพยายามค้นคว้านี้เป็นลักษณะเฉพาะของมนุษย์โดยแท้จริง
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า